ข้อ167คนค่อม แต่มีคุณธรรมสูง สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาค ประทับณ เชตวนารามของอนาถบิณฑิกะ คือคฤหบดีใกล้กรุงสาวัตถี สมัยนั้นพระภัททิยะ ผู้ค่อม เรียกชื่อเป็นภาษาบาลีว่าละกุณะตะพระภัททิยะ เดินตามหลังภิกษุหลายรูปเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคได้ทอดพระเนตรเห็น ท่านละกุณตะ กะภัททิยะเดินตามหลังภิกษุหลายรูปมาแต่ไกล เป็นผู้มีผิวพรรณทราม ไม่น่าดูเตี้ยต่ำมาก อันภิกษุทั้งหลายบังเสียโดยมาก ครั้นทอดพระเนตรเห็นแล้วจึงตรัส กับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายเห็นภิกษุรูปนั้นหรือไม่ ผู้เดินตามหลังภิกษุหลายรูปมาแต่ไกล เป็นผู้มีผิวพรรณทราม ไม่น่าดูเตี้ยต่ำมาก อันภิกษุทั้งหลายบังเสียโดยมาก ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลว่าเห็นพระเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุรูปนั้นแหละเป็นผู้มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก สมาบัติที่ภิกษุนี้ไม่เคยเข้าหาได้ยากมาก กุลบุตรทั้งหลายออกจากเรือนบวชเป็นอนาคาริยะโดยชอบเพื่อประโยชน์อันใด ภิกษุนี้ทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์นั้นอันยอดเยี่ยมอันเป็นที่สุดแห่งการประพฤติพรหมจรรย์แล้ว ด้วยความรู้ยิ่งด้วยตนเองอยู่ในปัจจุบัน ลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนั้นแล้วทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า รถที่ไม่มีส่วนบกพร่องมีหลังคาขาว มีกำ ข้างเดียวกำลังแล่นอยู่ท่านจงดูรถคันนั้นอันไม่สะเทือน มีกระแสอันขาด ไม่มีเครื่องผูก กำลังมาอยู่168ลักษณะ แห่งที่สุดทุกข์ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาค ประทับณเชตวนารามของอนาถบิณฑิกะ คฤหบดีใกล้กรุงสาวัตถีสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงแก่ภิกษุทั้งหลาย ทรงชักชวนให้อาจหาญร่าเริงด้วยธรรมิกถาอันปฏิสังยุตหรือเกี่ยวข้องด้วยพระนิพพาน และภิกษุเหล่านั้นก็สนใจใส่ใจตั้งใจเงี่ยโสตสดับพระธรรม ลำดับนั้นแล <coughs> พระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนั้นจึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อายตนะนั้นมีอยู่ ในอายตนะนั้นไม่มีดินน้ำไฟลม ไม่มีอากา สานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ ไม่มีโลกนี้ไม่มีโลกอื่นไม่มีพระจันทร์พระอาทิตย์ทั้งสอง เราย่อมกล่าวถึง อายตนะนั้นว่ามิใช่การมามิใช่การไปมิใช่การตั้งอยู่ มิใช่การจุติคือการเคลื่อนจากที่เดิมมิใช่การเกิดขึ้นไม่มีที่ตั้งไม่มีความเป็นไปไม่มีอารมณ์นั่นแหละเป็นที่สุดแห่งทุกข์169 คมิกวัตรข้อปฏิบัติสำหรับภิกษุผู้จะเดินทางจากไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้จะเดินทางจากไปพึงเก็บเครื่องใช้ที่ทำด้วยไม้เครื่องใช้ที่ทำด้วยดิน หมายถึงดินเผาปิดประตูหน้าต่างแล้วบอกมอบเสนาสนะที่นอนที่นั่ง ถือเอาความว่าที่อยู่ที่อาศัย ถ้าไม่มีภิกษุพึงบอกสามเณร ถ้าไม่มีสามเณรพึงบอกคนดูแลวัด ถ้าไม่มีคนดูแลวัดพึงบอกอุบาสก ถ้าไม่มีภิกษุสามเณรคนดูแลวัดหรือ อุบาสกพึงวางเตียงไว้บนก้อนหินสี่ก้อนเพื่อไม่ให้ปลวกขึ้น แล้ววางเตียงซ้อนเตียงวางตั่งซ้อนตั่งทำเสนาสนะให้เป็นกองอยู่ข้างบนเก็บเครื่องใช้ที่ทำด้วยไม้เครื่องใช้ที่ทำด้วยดินเผาปิดประตูหน้าต่างแล้วจึงหลีกไป ถ้าวิหารรั่ว ถ้าสามารถก็พึงมุงเสียหรือทำความขวนขวายด้วยคิดว่า ทำอย่างไรจะมุงวิหารได้ถ้ามุงได้อย่างนี้ก็เป็นการดีถ้าไม่ได้ที่ใดฝนไม่รั่วพึงวางเตียงไว้บนก้อนหินสี่ก้อนในที่นั้นวางเตียงซ้อนเตียงวางตั่งซ้อนตั่งทำเสนาสนะให้เป็นกองอยู่ข้างบน เก็บเครื่องใช้ที่ทำด้วยไม้เครื่องใช้ที่ทำด้วยดินเผาปิดประตูหน้าต่างแล้วหลีกไป ถ้าวิหารรั่วทั้งหลัง ถ้าสามารถก็พึงนำเสนาสนะไปสู่หมู่บ้านฝากชาวบ้านไว้หรือพึงทำความขวนขวายว่าทำอย่างไรจะนำเสนาสนะไปสู่หมู่บ้านได้ถ้านำไปได้อย่างนี้ก็เป็นการดีถ้าไม่ได้พึงวางเตียงไว้บนก้อนหินสี่ก้อน วางเตียงซ้อนเตียงวางตั่งซ้อนตั่งทำเสนาสนะให้เป็นกองอยู่ข้างบนเก็บเครื่องใช้ที่ทำด้วยไม้เครื่องใช้ที่ทำด้วยดินเผาคลุมด้วยหญ้าหรือใบไม้ แล้วหลีกไปด้วยคิดว่าถ้าอย่างไรแม้ส่วนประกอบทั้งหลายจะพึงเหลืออยู่ นี่แลภิกษุทั้งหลายคือวัตรของภิกษุที่จะเดินทางจากไป ที่ภิกษุผู้จะเดินทางจากไปพึงปฏิบัติโดยชอบ